ครั้งแรกที่ตกตะคองได้ครับ สวยงามมากสวยงามมาก โอ้โหครั้งแรกเลยครับ เราแค่กรอ กลางน้ำก็พอ ทุกคนมาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หลังแดงอาปอ โอเคนะเดี๋ยววันนี้เรามาแคโรไลน่าริกครับ Pioneer Evo 2 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Okuma Inspira นะครับตัวนี้ สวยงาม วันนี้เรามาเล่นแบบ แคโรไลน่าริก โอเคนะเดี๋ยวเรามาต่อ กันก่อนนะครับ สาย PE นะฮะแล้วก็ ต่อมาแล้วก็ต่อด้วยสายช็อคนะครับ shock lead ครับ แล้วก็ต่อด้วยลูกหมุน ลูกหมุนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต่อ ตะกั่วนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเอาตะกั่ว แบบไหน นะฮะเดี๋ยวว่าวันนี้ผมเอา ตะกั่ว15 กรัม นี่ฮะแบบนี้ นี่ ปุ๊บ นี่ครับ โอเค เราต่อสายหน้าผมทำไว้แล้ว สายหน้าก็ ความยาวก็เท่ากับคันเบ็ดนะครับ 6.6 ฟุต โอเค ลมแรงนะฮะ แดดจริงๆก็มีพอสมควรแต่ว่าวันนี้เนี่ย ดูจากสีน้ำแล้วน้ำค่อนข้างขุ่น น้ำขุ่นเนี่ยผมจะใช้ หนอนสีเข้มขึ้นนะครับไม่ใช้หนอนสีใส นะฮะหลายๆคนคงได้ยินผมพูดคำนี้บ่อยแล้วนะฮะว่าผมถ้าน้ำขุ่นเนี่ยผมจะใช้สีเข้มนะฮะสีขุ่นแต่ว่าถ้าน้ำใสเนี่ยผมจะใช้ สีใสๆสีขาวใสอะไรแบบนี้นะครับ นะฮะน้ำขุ่นถ้าตีไม่ถึงปลาจริงๆเนี่ยปลาก็จะมองไม่เห็นเหยื่อนะครับ ลำบากหน่อยเราก็เลยต้องถ้าน้ำขุ่นเราเลยใช้เหยื่อเข้มๆสีเข้มๆให้ปลาเนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดด้วยนะฮะ โอเคนะครับต่อตะกั่ว ฮึบ ตะกั่วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อสายหน้าทำไว้แล้ว ยาวเท่ากับคัน 6.6 ฟุต หรือไม่ก็สั้นกว่านั้นนะฮะโดยเฉพาะหมายแบบนี้นะครับหมายที่ผมมาเนี่ยหินค่อนข้างเยอะ นะฮะหินค่อนข้างเยอะทำให้เสี่ยงติดหินได้ง่ายมากๆนะฮะ แต่ก็ต้องระวัง โอเคนะฮะเรียบร้อยครับ สายหน้ายาวขนาดไหน นี่ตะกั่วสายหน้ายาวนู่น นะครับยาวมาก หนอนอันนี้ วันนี้น้ำขุ่นนะครับ ลองดู นี่ครับสีจะขุ่นๆแบบนี้นะฮะสีฟ้าๆขุ่นๆ แบบนี้ถ้าน้ำขุ่นๆเราก็จะใช้สีเข้มๆ นะครับปกติแล้วมันก็จะมีสีขาวใส สีฟ้าใสอะไรแบบนี้นะครับสามารถใช้ได้มันใช้ได้เช่นเดียวกัน โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ผลงานกลับบ้านไปหรือเปล่า นะฮะโอเคเรามาดูกันครับหมายนี้หลายๆ ครั้งที่มาก็ค่อนข้างปิดเบรก ค่อนข้างแน่นเลยนะครับEvo 2 ก็ มั่นใจได้อยู่นะครับไปลองตีกัน กันแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรกครับไม้แรกลงเลย
Yeah!
ไม้แรกครับ กล้วยญี่ปุ่น สวยงามครับ ไม่ได้เอาถุงมือมาครับวันนี้ ญี่ปุ่น อ้าว ชึบโอ้ยจับได้เฉย หมายนี้ไม่ต้องให้ถึงพื้นนะครับ ถึงพื้นไม่ได้เพราะปะการังเยอะมาก เราแค่กรอกลางน้ำก็พอ ทุกคนมาแล้ว มาแล้วโอ้โหน่าจะเป็นกระมงครับตัวนี้ โอ้ยกระมงครับ
Yeah!
กระมงครับ กระมงตาแดง โอ้โห กระมงตาแดงครับ สวยงามครับสองตัวแล้ว นี่ครับตะกัว สายหน้า ยาวมาก ไปครับไปต่อ อุ้ยตะคองครับคุณ โอ้ตะคองตะคองตะคอง ตะคองครับทุกคน โอ้ตะคองเหลืองครับ โอ้โห ตะคองตะคองทุกคน โอ้ยครั้งแรกครับ ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่ตกตะคองได้ครับ นี่ทุกคน ตะคองเหลืองครับ เป็นกระมงนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก โอ้โห ถ้าผิดพลาดอะไรบอกด้วยนะครับน่าจะเป็นตะคองเหลือง โอ้โหครั้งแรกครั้งแรกเลยครับ โอ้โหกินเบ็ดดีมากทุกคน ครั้งแรกในการตกแคโรไลน่าริกครับหรือว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมตกได้ตะคอง สุดยอด เหมือนกล้วยญี่ปุ่นเลยครับ โอ้ข้างปานครับ กระพงครับ บูฟินครับทุกคน หลุด หลุดครับ มาแล้ว อีกแล้วครับ โดนครับโดน วิ่งเหมือนกระพงเลย โอ้ยกระมงครับ กระมงครับผม
Kurva, нахуй, поки вегеле, ай, фу, нахуй, курва, пизду, блядь, нахуй.
สากครับทุกคนสากสากสาก วันนี้ครับเรามาที่บริเวณหลังแดงอ่าวปอ มาย้ำฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะตีง่ายสุดแล้วครับใน ฝั่งภูเก็ตตอนนี้นะครับนะฝั่งตะวันออกช่วงนี้ก็หาหมายสวยๆ โอเคนะฮะ กล้วยญี่ปุ่นครับ กล้วยหลังเหลือง นะฮะข้างปาน แล้วก็เซ็กล้า นี่ครับ ได้ทอดครับวันนี้ได้แกง
และปลาชนิดนี้ครับก็เป็นปลาสีกุลคีบดำนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะสีกุลคีบดำนะครับ ตอนแรกคิดว่ากระมงนะฮะ แปลกๆดีครับวันนี้
แล้วก็ กระมงตาแดงครับตัวแรกของเรา เอาตัวที่สอง กระมงตาแดง แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยครับที่ผมตกปลามาผมยังไม่เคยได้นะแล้วก็ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์แคโรไลน่าริก ที่ อยากได้มานานแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ปลาตะคองเหลืองนะครับตะคองเหลืองนะฮะหรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่ากระมงเหลืองนะครับนี่ตัวนี้จะมีลายแถบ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 ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บริเวณทรายนะครับกระมงชนิดนี้นะฮะ บริเวณที่เป็นปะการังแล้วก็มีทรายนะฮะอยู่บริเวณนั้นนะครับปากก็จะหนาๆไว้สำหรับดูดอาหารกินเหยื่อนะครับอันนี้ก็โอ้โหแรงดีเป็นกระมงนี่นะฮะตระกูลกระมง แล้วก็วันนี้ขาดไปเยอะครับกระมงเอย นะฮะขาดไปบลูฟินเห็นตัวแล้วนะฮะแล้วก็เกี่ยวปลายปากนิดเดียวแล้วก็หลุดไปบลูฟินขาดไปหนึ่งแล้วก็น่าจะมีกระมงขาดไปอีกหนึ่งตัวใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็ปลาสาก สากไม่ใหญ่นะครับนะก็ลากขึ้นมามันสะบัดแล้วก็ขาดไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่า เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับนะหลังจากนี้ก็อาจจะได้เห็นคลิปออกมาบ่อยๆนะครับนะอาจจะ ตัดคนเดียวทำงานคนเดียวค่อนข้างอาจจะต้องรอหน่อยนะครับต้องฝากขออภัยคนที่รอด้วยนะครับแต่ว่าไม่พลาดนะฮะในการตกปลาสนุกๆอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะ ทำผลงานสร้างผลงานออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะครับ Supha พาไปจะพาไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ Supha พาไปลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย